พี่น้อง
เออ
คืนนี้เราแสดงกันเดือนเลิกครับพี่น้อง
ลุง
โอ้
ได้ข่าวว่าตอนนี้ ไอ้ศักดามันขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งชัยประการ ถึงมันจะมีบารมีล้นฟ้าแล้วก็ แต่ก็ไม่ค้างคาวกูแสงมณีได้ยกกองทัพตีชัยประการ
อ้าวเฮ้
โอ้เฮ้
แสงมณี
เฮ้ย
ขอบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขด้วยคุณธนง นี่มาขวางทางไว้ทำไมวะ ไหนรู้แม่ทัพแห่งชัยประการ
กระหม่อมเป็นแม่ทัพ แห่งชัยปราการพะยะค่ะ
เป็นแม่ทัพอย่างนั้นเหรอ
พระองค์ เมตตากระหม่อมด้วย พระองค์กับองค์แก้วฟ้าเป็นพี่เป็นน้องกัน ทรงทำศึกกันเลยพะยะค่ะเสด็จกลับไปเถิดกระหม่อมขอร้อง
เฮ้ยไอ้ขุนธนง ไอ้ทหารเลี้ยงมา กูจะให้โอกาสมึง หลีกทางกูไป
พระองค์ กระหม่อมไม่สามารถหลีกทางพระองค์ได้ กระหม่อมขอพระองค์เสด็จกลับไปเถิดพะยะค่ะ
ไม่อยากพูดเยอะว่ะเฮ้ย
พระองค์ขอให้กลับไปไง
อ้าวเฮ้ นี่ครับเหมือน 3 รุม
โอ้ย
1นะครับ
โอ้ย
ได้ขุดได้รับ
เฮ้ยเอาไปเต็ม
การแสดงครับท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้นี่แพ้กัน
ช่วยด้วย
เฮ้ยเอาไป
โอ้เฮ้